นี่คือจักรวรรดิญี่ปุ่น นี่ของจักรวรรดิญี่ปุ่น เกาหลีปลดแอกเอกราช จีนยึดพื้นที่บางส่วนของญี่ปุ่น เกาหลีมีแค่เพียงแค่เกาหลีเดียว สหภาพโซเวียตเข้ามายึดด้านบนของเกาหลี หรือกลายเป็นเกาหลีเหนือนั่นเอง ด้านใต้สหรัฐอเมริกาเข้ามายึด ตอนนั้นเกาหลีเหนือทำการเข้ามายึดเกาหลีใต้จนเกือบจะหมด แต่เกาหลีใต้ก็ไม่ยอมแพ้ยึดคืน เกาหลีเหนือก็เลยทำการยึดเข้าเดิม เซ็นสนธิสัญญาสงบศึกกันในปี 1953 โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้นะคะ ไปชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เขาด้วยนะครับ ส่วนใครคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย